สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์ที่เราจะพาไปพูดคุยกับผู้จัดของละครแต่ละเรื่องกัน เมื่อวานเราคุยกับพี่อ้อมพิยดากันไปแล้ว วันนี้เราเลยขอเลี้ยวกลับมาที่ฟากฝั่งตึกช่องแปดเพื่อนบ้านของเรากันบ้าง เป็นคิวของอีกหนึ่งผู้จัดอย่างพี่เอ๊ะอิศริยา ที่ครั้งนี้เจ้าตัวหันมานั่งแทนผู้จัด ลุยงานละครบูเรื่องเวราอาฆาตที่ลงจอให้ได้ชมกันไปแล้วเรื่องนี้บอกเลยว่าคนทัพนักแสดงมากฝีมือมากมายมาไว้ในเรื่องเดียว เบื้องหลังจะเดือดขนาดไหนไปพูดคุยกับพี่เอ๊ะกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่เอวันนี้อยู่กับดาเดลี่นะคร
พร้อมมาก สวัสัดีค่ะ
บ อ่าเป็นไงบ้างครับวันนี้ผลงานพี่เอ๊ใกล้ลงจอและเวลาอาฆาต
ค่ะ ใช่ พี่ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เราเราค่อนข้างแบบโอ้โหแบบว่าลุยกันมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นละคร ต้องบอกว่าพี่อ่ะไม่เคย เรื่องนี้มันจะเป็นดราม่าพีเรียดนะคะ แต่ว่ามันจะมีแซมบูค่ะ แล้วคือพี่อยากทำบูมาตั้งนานแล้ว รู้สึกว่าเราทำมาสักพักแล้ว เราอยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่เนาะให้กับแฟนๆของช่องแปดนะคะ ก็เลยคิดว่าเออเราลองทำบู แต่ถ้าจะบูเต็มขั้นเนี่ยพี่ก็เอ้ยมันจะมันจะได้ไหม ก็คือลองเรื่องนี้ก่อนนะคะ มีบูประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เท่านั้นก็เอาเรื่องค่ะ เพราะว่าบูมันเป็นอะไรที่ทำงานมันยากค่ะ มันมันต้องระมัดระวังเนาะ แล้วแต่มันสนุกมาก คือฉากเปิดเรื่องเลยนะคะ ฉากแรกอ่ะเป็นฉากที่พระเอกสองคนบูกันนั่นคือพี่เคลลี่กับโอมอัชชานะคะ โห พี่อ่ะนั่งดูอยู่หลังมอนิเตอร์อ่ะ พี่อ่ะลุ้น เอาพูดตรงๆนั่งไม่ติดเลย เพราะว่าคือพี่คุยกับทีมที่เขาทำทำแบบพวกคิวกำกับคิวบูนะคะ ซึ่งเขาก็มืออาชีพมากนะ พี่ก็ถามว่าพี่คะอันนี้มันโอเคไหมมันปลอดภัยไหมเขาบอกปลอดภัย แต่ยิงกันในห้องแคบๆตูมตามตูมตามอะค่ะโหคือพี่แบบว่าใจพี่สั่นมากเลย แต่ก็คิดว่าเฮ้ยมันก็สนุกดีนะ มันเป็นงานที่ท้าทาย แล้วนักแสดงเขาก็สนุกกับการเล่น แต่ใช้เวลาทำค่อนข้างจะยากค่ะ นาน แต่มันก็สนุกอะออกมาแป๊บเดียวอะไม่กี่นาทีเลย แต่เราถ่ายกันเกือบวันนะคะ แต่ก็คุ้มค่าค่ะ
แบบว่าละครที่พี่ไม่เคยทำแล้วมาทำมาบูมาเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆมันจะมีความเป็นดราม่าพีเรียดเป็นหลัก แต่ว่ามีมีความเป็นบู๊กลิ่นอายบู๊แต่เป็นบู๊แบบบู๊เข้าใจง่ายนะคะ บู๊สัมผัสง่าย เป็นบู๊ที่แตะต้องได้อะค่ะ
อืมแต่ละคนนักแสดงก็เหมือนกับว่าไม่เคยร่วมงานกับพี่เอสอย่างเคลลี่เนี้ยอย่างน้องมิวเป็นไงบ้างครับนักแสดงแต่อืมโบแวนด้าด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะพี่โบ ใช่ค่ะ จริงๆก็ต้องต้องขอบคุณนักแสดงนะคะ รวมถึงอีกหลายๆท่านนะคะ ที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องนี้เนี่ยบทเนี่ยมันค่อนข้างจะคือความเป็นดราม่าเนาะ และยังจะพีเรียด และยังจะบู๊เนี่ย ทุกคนก็จะรู้เลยว่ามันเหนื่อย มันไม่ใช่แบบละครสบายๆมานั่งพูดบท คือมันเหนื่อยทุกฉาก แต่ทุกคนก็สู้ตาย บอกเลยนะว่าพี่อะนั่งดูอะ พี่อะอยากเล่นเองด้วยนะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรานั่งดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะ คือแบบนักแสดงเขาเขาไม่ยอมกันอะ แล้วเราในฐานะคนทำเราก็รู้สึกสนุกตามไปด้วย คือแต่ละคนก็จะมีรับผิดชอบในบทบาทของตัวเอง ซึ่งเป็นดราม่าแบบหนักๆนะคะ ก็ สู้ยิบตาค่ะทุกคนแล้วเราถ่ายในสถานการณ์ที่แบบโควิดระลอกหนึ่งเพิ่งจบแล้วลอกสองกำลังจะมาไหนจะความปลอดภัยไหนจะ acting บทอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีอุปสรรคนะคะแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ราบรื่นด้วยดี
แสดงว่านี่คือปิดกล้องเลยครบหมดแล้วใช่ไหมพี่
ครบหมดแล้วค่ะก่อนโควิดระลอกสามไม่นานเลยค่ะแบบดวงดีจริงๆค่ะ
ไม่เลื่อนแล้วใช่ไหมพี่เพราะครั้งที่แล้วโลกเลื่อนไป
ใช่ใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ครั้งที่แล้วจะเป็นโควิดระลอกสองนะคะตอนนั้นก็ยังถ่ายทำไม่ทันด้วยคือคือมันมันเลื่อนเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์ข้างหน้าอะไรยังไงนะคะครั้งนี้ปิดกล้องเรียบร้อยค่ะไม่มีทางเลื่อน
พี่เอกครับมันมีคนแซวว่าละครพี่เอกเรื่องนี้รวมพลนักแสดงอิสระ
ค่ะ อ่าใช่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 ค่ะคือตัวพี่อะเวลาเราเราดูอย่างแรกเลยอะค่ะเราจะดูว่าเขาเหมาะกับบทหรือเปล่านะคะและอีกหนึ่งอย่างคือถามว่าเราต้องการนักแสดงอิสระไหมเราเราต้องการนักแสดงที่มีความหลากหลายหนึ่งเขาต้องเหมาะกับบทนะเป็นเป็นใหญ่สำคัญเลยสองคืออยากได้ความหลากหลายอะค่ะคือเรามีเด็กช่องแปดของเราอยู่แล้วแต่เราก็ต้องอยากได้แต่ละช่องที่แบบทุกคนจะว้าวมากว่าเฮ้ยคนคู่นี้ได้มาเจอกันหรอพระเอกสองคนที่เหมือนแบบต่างช่องอะเนาะไม่น่าจะมีโอกาสได้เจอกันเขาก็ได้มาเจอกันค่ะเราเองก็รู้สึกสนุกดีนะคือมันเป็นอะไรที่เออถ้าเป็นสมัยเมื่อแบบ สี่ห้า ปีที่แล้ว สามสี่ ปีที่แล้วทุกคนก็คงแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้แต่ทุกวันนี้ก็เป็นไปได้แล้วค่ะ
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนพี่เพราะเห็นว่าต้องมาออนต่อจากเรือล่มงิ้วที่กระแสตอนนี้กำลังปังมาส่งไม้ต่อให้กับเวราอาฆาตพี่เอ
ค่ะ ค่ะจริงๆพี่คาดหวังทุกเรื่องที่ทำนะคะเพราะว่าเราก็เต็มที่นะเราก็คิดว่าเฮ้ยอย่างน้อยอะถ้าผ่านจากเราเราว่ามันสนุกทีมงานเราทุกคนนะว่ามันแบบเออมันก็เข้มข้นห้ำหั่นกันเนาะเพราะว่าตั้งแต่บทอะอะไรที่ถ้ามันมันไม่ใช่มันไม่ได้มันเราก็เพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะเราก็คาดหวังว่าอย่างแรกเนี่ยพี่ว่าเรตติ้งมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้นะคะแต่อย่างน้อยเราคิดว่าถ้าเราทำงานและสนุกทีมงานนักแสดงทำงานและสนุกแล้วก็ทำให้มันออกไปดีที่สุดขอให้คนดูเขามีความสุขถ้าเขามีความสุขพี่ว่าเรตติ้งมันก็จะตามมาเองค่ะพี่พี่คาดหวังกับความสุขของคนดูมากที่สุดค่ะ
แต่เหมือนว่าละครพี่เออาจจะเป็นโลโก้ประมาณแบบว่าละครแนวลึกลับละครผีไปแล้ว
ค่ะ อ่าใช่ดราม่าพีเรียดจริงๆพี่อะรู้สึกว่าชอบละครดราม่าแต่ดราม่ามันก็จะมีดราม่าตบจูบดราม่าพีเรียดดราม่าผีใช่ไหมคะพี่ก็อยากทำอะไรที่มันแตกต่างอันนี้เป็นดราม่าพีเรียดที่เป็นมูเราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรที่มันอยู่กับที่อ่ะมันก็คนดูก็อาจจะเบื่อก็ได้อันนี้เราก็พยายามหาสิ่งแปลกใหม่แต่สิ่งแปลกใหม่นั้นต้องไม่ใช่ทิ้งจากลายเซ็นของเราอะค่ะเรายังคงมีลายเซ็นที่ชัดเจนแต่ก็อาจจะมีอะไรแบบชิมลางสิ่งที่แปลกใหม่ด้วยการเป็นบูค่ะเพื่อให้คนดูไม่เบื่อค่ะ
เรื่องนี้คุ้มค่ารอคอยแน่นอนพี่
ค่ะ คุ้มค่าการรอคอย คุ้มกับหยาดเหงื่อที่นักแสดงเขาทุ่มทุนเล่นกันเต็มที่มากๆค่ะ
แล้วจบจากนี้พี่มีโปรเจกต์ใหม่ไหมครับหรือว่าอยู่ในเตรียมบทหรือว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็มีโปรเจกต์ใหม่ซึ่งกำลังแบบเตรียมบทอยู่ค่ะ แล้วก็รอให้โควิดซาไปนะคะ เราก็พร้อมที่จะเริ่มเดินกล้องถ่ายทำค่ะ
จะเป็นประมาณไหนพี่แนวไหนเป็นแบบว่ากลับมาเป็นผีอีกไหมหรือว่ายังเป็นแนวเดิมหรือว่าเป็นแนวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
คงความเป็นดราม่านะคะ แต่เป็นดราม่าที่แบบกินใจอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กินใจ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ชอบและอยากทำ เป็นโปรเจกต์ที่ที่เคยวางแผนว่าจะทำ แต่มันก็มีการสลับพลิกมาทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดีใจได้กลับมาทำโปรเจกต์นี้ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่รักมาก อ่านเรื่องก็แบบ โอ้โห คันไม้คันมือแบบสนุกมาก แล้วก็นักแสดงก็เป็นบทประพันธ์ค่ะ ค่ะ นักแสดงก็มีมีหลากหลายนะคะ มีแบบหลายๆท่านที่ไม่เคยร่วมงานกับช่องแปด
พี่เอ๊ะเล่นเองบ้างไหมหรือยังไม่พร้อมเล่น
<laughs> ยังไม่พร้อมเล่นค่ะ <laughs> ยังไม่พร้อมเล่นถ้าเป็นละครตัวเองเนาะ แต่ถ้าเป็นละครคนอื่นก็ ก็คือช่วงเนี้ยก็ต้องดูแบบเอ่อเวลาให้ได้นะคะ เป็นหลักเนาะ ก็คือแบบคือที่ปฏิเสธไปอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ยังติดต่อมาได้อยู่ ถ้าแบบบทใช่แล้วแบบเวลาได้เล่นแน่นอนค่ะ
แล้วว่าติดต่อมาเยอะเหรอพี่มีเยอะไหมติดต่อมา
ก็มีมีบ้างค่ะ มีบ้าง แล้วก็อยากเล่นนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีอะจังหวะของเวลามันก็ไม่ได้นะ คือเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพี่มากค่ะ เพราะว่าด้วยพี่เป็นผู้จัดนะคะ ถ้าเล่นไปแล้วเวลาให้เขาไม่ได้ พี่ไม่ทำ เพราะว่ามันเป็นปัญหาเขาแน่นอน
แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้พี่โควิดเป็นไงบ้างกระทบเลยไหมครับหรือว่าอยู่บ้าน
โอ้โห ก็กระทบค่ะ เพราะว่างานมันก็จะ delay ไปเนาะ งานผู้จัดเรื่องใหม่มันก็จะ delay ไป แต่ว่าพี่ก็สำคัญที่สุดวันนี้พี่ก็บอกกับทีมงาน หรือว่านักแสดงด้วยกันว่าเวลานี้เราคงต้องให้ก่อนให้มันซาก่อน สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือดูแลรักษาร่างกายจิตใจของเราให้มันดีแข็งแรง พร้อมที่เวลาเรากลับมาเปิดกล้องอ่ะเราก็จะมีแรงกระตุ้นมากขึ้น อย่างวันนี้แค่มาโปรโมทละครอ่ะพี่อ่ะตื่นเต้นนะ เพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านเกือบไม่ได้ทำงานเกือบเดือนนะคะ พอได้มาทำเรารู้สึกว่าโหเรามีแบบว่าแรงอยากจะทำงานให้มันดีขึ้น พี่คิดว่าหลายๆคนก็คงเหมือนกันที่ห่างจากงานไปนาน พอกลับมาทำมันเห็นคุณค่าของงานมากขึ้นนะคะ
อืมแล้วเรื่องเรียนจบไปแล้วพี่มีไปสอนอะไรบ้างไหมช่วงนี้
ค่ะ จบแล้วจริงๆตอนนี้เป็นการสอนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าพี่ก็ยังสอนอยู่นะคะ ก็เป็นแบบสอนออนไลน์ ก็ถามว่าสะดวกไหมสะดวกเลย เพราะว่ามันไม่ต้องเดินทาง แล้วพี่ก็เตรียมข้อมูลเตรียม paper อะไรที่บ้านได้ แต่ก็คือคิดว่าเวลานี้คิดว่าตัวเองอยากจะไปโรงเรียนเพิ่มเนาะ คือคิดว่าจะลงเรียนเนอะค่ะ เพราะว่าพี่จบกฎหมายเนาะ แต่ปอตรีพี่จบกฎหมาย พี่คิดว่าพี่คงจะเรียนเน เพราะว่าแต่เรียนในครั้งนี้มันจะไม่เหมือนไม่เหมือนทุกครั้ง เพราะพี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปริญญาแล้วดีกรีสำหรับพี่นี่พี่ไม่ไม่ไขว่คว้าแล้ว เพราะพี่โอเคแล้ว เพียงแค่ว่าเวลาเนี้ยพี่เจอเคสแบบ คือคนรู้ว่าพี่จบกฎหมาย ตั้งแต่พี่จบมาจนถึงทุกวันนี้คนยังปรึกษากฎหมายพี่เยอะมากอ่ะ พี่เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าพี่เรียนอ่ะอย่างน้อยพี่พี่ได้ช่วยคนในเบื้องต้น แม้กระทั่งรู้ไว้มันก็ไม่ได้เสียหาย พี่ก็ลงเรียนไว้ค่ะ ลงเรียนให้ได้ความรู้อะค่ะ
แสดงว่าเป็นด็อกเตอร์แล้วจะมาเป็นนักกฎหมายอีกเหรอพี่ เป็นทนายเหรอ
อยาก คือ พี่คิดว่ามันมันรู้ไว้มันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะคือเวลานี้ไม่รู้ว่าเราจะเป็นทนายหรืออะไรยังไงแต่คิดว่าเขาคงสอบตัวทนายคิดว่าเอาความรู้ไว้ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็สอบตัวทนายเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ว่าความเป็นอาชีพอะค่ะแต่อย่างน้อยอะเราเป็นที่ปรึกษาให้คนได้ก็ถือว่าดีคือทุกวันนี้เชื่อป่ะคะว่าคนโทรมาปรึกษาปัญหากฎหมายพี่เยอะมากเยอะตั้งแต่คือพี่เคยทำกฎหมายใช่ไหมคะตอบปัญหากฎหมายคนก็จะถามแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ควรที่จะหายมันนะคือไม่ควรจะหายไปเลยอ่ะควรที่จะรู้ไว้ว่าอ่ะเราอัปเดตเพราะจริงๆอ่ะกฎหมายที่พี่จบตอนเมื่อสิบปีที่แล้วกับปัจจุบันอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะเราก็ควรจะอัปเดตแล้วอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเราก็ช่วยแก้ปัญหาให้คนในเบื้องต้นได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
อืมไม่ถามไม่ได้เจอกี่ครั้งก็ถามทำงานเรียนประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าต้องถามหัวใจก็ยังเหงาเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมคือจะเรียกว่าเหงาพี่ว่าอาจจะไม่ใช่สำหรับพี่เพราะพี่ไม่เหงาแต่ถ้าถามว่าหัวใจว่างไหมว่างค่ะก็ว่างเหมือนเดิมแต่ว่าก็เราก็ไม่ได้เหงาเนาะเพราะว่าเราก็มีคือถ้าใครรู้จักพี่จะรู้ว่าชีวิตพี่อะวุ่นวุ่นมากเลยแล้วก็เราก็จะมีแบบอยู่เพื่อนฝูงพ่อแม่แบบญาติพี่น้องหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าว่างแต่เราไม่เหงาว่าเราก็ยังแบบว่าวุ่นวายอยู่ตลอดแต่เราก็มีความสุขค่ะแบบนี้โอเคค่ะ
ถ้าถามมีคนมาเข้าหาพี่เอเยอะไหมมาขายขนมต้มขนมจีบแบบนี้มีไหมต้องเยอะอยู่แล้วดิ
ค่ะ เอาเอาณเวลาเนี้ยไม่เยอะค่ะน้อยมากน้อยมากจริงๆเพราะว่าพี่ก็เป็นคนค่อนข้างจะชัดเจนใช่ไหมคะ แบบส่วนมากคนจะกลัวนะคนจะกลัวพี่พี่ก็บอกว่าพี่กลัวอะไรพี่ล่ะคือพี่ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเพียงแค่ว่าก็แค่ว่าเรายังไม่ได้อยากมีแฟนแค่นั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบ เราก็เป็นคนปกติทั่วไปอะแหละค่ะเพียงแค่ว่าเราโฟกัสในเรื่องอะไรที่เราแบบชัดเจนอะเนาะเราโฟกัสเรื่องงานเรื่องครอบครัวเป็นหลักเรื่องแฟนนี่ถ้าถ้าเลือกได้เนาะก็ไม่มีก็ได้ค่ะพี่โอเคค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้พี่เอแบบว่าเป็นกำลังใจให้กับสถานการณ์ในช่วงนี้แล้วก็ฝากละครเวราอาฆาตจะ on air วันไหนยังไงครับพี่เอ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนเลยนะคะต้องเรียกว่าจะบอกคนไทยอย่างเดียวไม่ได้คงต้องบอกทั่วโลกเลยเพราะว่ามันประสบปัญหาที่มันรุนแรงเหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้ด้วยดีที่สุดนะคะแข็งแรงทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะแล้วก็ พยายามประคับประคองตัวเองพอเมื่อเหตุการณ์มันสงบขึ้นนะคะเอว่าทุกคนก็จะเจอทางออกไม่ช้าก็เร็วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้เหตุการณ์ดีๆเข้ามาในเร็ววันนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ขอฝากละครค่ะเวราอาฆาตนะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะเรื่องนี้พวกเราทุกคนนะคะเต็มที่แล้วก็ลุ้นมากก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูละครของเราค่ะขอบคุณค่ะ
คร
ขอับคุณนะคะ
บ เดี๋ยวไปเจอกันมันบวงสรวงเรื่องหน้าครับพี่เอ
ได้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เจอกันค่ะ
ครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งความโชคดีที่เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จก่อนโควิดระลอกสามจะระบาด ในส่วนของเส้นเรื่องนอกจากจะให้ความสนุกและบันเทิงแล้ว ยังสอดแทรกไปด้วยคติสอนใจที่เกี่ยวข้องกับเวรกรรม ถือเป็นอีกหนึ่งโจทย์ยากของนักแสดงและผู้จัดจริงๆ สงสัยเป็นเพราะทำงานหนักแน่ๆ เลยทำให้หัวใจของพี่เอ๊ะยังว่าง แต่ไม่เป็นไรนะคะ โสด สวย และรวยเวอร์ ก็คือดีที่สุดแล้วค่ะเอาเป็นว่าฝากเวราอาฆาตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วย ลงจอให้ได้ชมกันแล้วทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสทางช่อง แปด วันนี้หมดเวลาของดาราเดลี่บันเทิง Weekend แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ